หลังจากที่เราพักกันไปสักครู่หนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับเรากลับมาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านกันเหมือนเดิม ฮะ ไม่เอา
เอา เอา เอาจะคู่ใครจะคู่ใคร
ไม่เอาเด้อฮะคนอื่นเลยไม่เอาแล้วนี่ไม่เอาเก็บ
เอาเห็น ข้ออนุญาตอกหักเลย
ฮะ
ก็ต้นมาฮือฮือโอเคโอเคนะใช้ได้ใช้ได้
อ๋อใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นะครับยกยาวกระเช้าแยกกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้ท่านผู้ชมได้เครียดกันเพราะบางคนพอชมข้าวเลยชอบเครียดบางคนคิวชนกันเลยก็มีอย่าว่าแต่ฐานชนกันพิธีกรเองก็บางที่คิวชนกันเหมือนกันแหละ
ค่ะ ผู้โบเลยใช่ไหม
บางที่ก็หนังยึกยักยึกยักยักไปเรื่อยนะครับมาถึงเรื่องราวข้าวคราวต่อไปกับอำเภอเมืองระนองเขาจัดกิจกรรมขายพลังคนรุ่นใหม่
ค่ะ
หัวใจสีขาวนะครับเพื่อเอาชนะยาเสพติดนะครับเพื่อให้น้องๆที่ลงพิษในเรื่องของยาเสพติดนะครับได้มีความคิดไม่นะครับมีความคิดไม่คิดกันไม่แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับโดยเมื่อเช้าของวันที่
ค่ะ
9 พฤษภาคมที่ผ่านมากับที่ห้องประชุมกองร้อยอาวุธเบา ค่ายรัตนรังสรรค์นะครับอาวุธเบานะครับไม่ใช่อาวุธหนักนะครับถ้าอาวุธหนักนี่หลายโลและอาวุธเบานี่ไม่กี่โลนะครับได้จะได้มีการโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่เส้นทางสายไหมโครงการขายพลังคนรุ่นใหม่หัวใจสีขาวนะครับจริงๆแล้วหัวใจคนเราที่แดงนะแต่ถ้าเป็นสีขาวคือหมายความหัวใจใสสะอาดนะครับบริสุทธิ์ตอนนี้มันมีใครไหมนอกจากเด็กๆแล้วหัวใจใสอยู่ขาวนะครับเพื่อเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาและก็ป้องกันยาเสพติดภายใต้ยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดเพื่อลดจำนวนผู้ติดยาเสพติดทั่วประเทศโดยดำเนินการนำผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษาทุกระบบนะครับทั้งสมัครใจและระบบภาคบังคับโดยมุ่งเน้นในทุกภาคส่วนของสังคมทำให้เกิดความตระหนักของภัยยาเสพติดและก็รวมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างบูรณาการโดยให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมอยู่ในค่ายบำบัดใจเป็นระยะเวลา 9 วัน 8 คืน
ค่ะ
นายสุรพลอาวุธกับปลัดฝ่ายป้องกันอำเภอเมืองระนองก็เปิดเผยว่าศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดระนองก็ได้มอบหมายภารกิจให้สำนักงานสาธารณสุขศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอเมืองระนองโดยมีนายอำเภอเมืองระนองเป็นประธานรวมกันขับเคลื่อนแผนงานที่2การแก้ไขปัญหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดโดยการค้นหาและก็ชักชวนจูงใจผู้เสพเข้ารับการรักษาระบบแบบระบบบำบัดใจแบบขายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่เส้นทางสายไหมเป็นระยะเวลา 9 วัน 8 คืน ซึ่งโครงการนี้ก็มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรม 30 คน โดยคัดมาจากแต่ละตำบลตำบลละ2 คน ในการฝึกอบรมก็มีหลายกิจกรรมครับไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ในเชิงวิชาการเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด ความรู้เพื่อป้องกันการเสพซ้ำการทำงานการบริการสังคม และก็การอยู่รวมกันในสังคม เพื่อที่จะบำบัดผู้ติดยาเสพติดนะครับให้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ครับสวัสดีครับผมนายรพลอาวุธ ตำแหน่งปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงรับผิดชอบงานป้องกันพร้อมด้วยกำนันตำบลปากน้ำ ได้ นำเยาวชน ของอำเภอเมืองระนองจำนวน 30 นาย ที่ทางอำเภอได้ตรวจ พบมีสารสีม่วงเพื่อนำเข้ามาบำบัดที่ค่ายรัตนรังสรรค์จำนวน9 วัน 9 วัน 8 คืน ครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ให้เยาวชนที่หลงผิดนะครับได้กลับมาใช้ชีวิต อย่างเด็กปกติ ครับได้ห่างไกลยาเสพติดมีเวลาว่าง ใช้ประกอบอาชีพอื่นครับ
หลังจากจบโครงการไปแล้วก็สิ่งที่คาดหมายว่าเด็กและเยาวชนจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับหลังจากจบโครงการไปแล้วทางอำเภอคิดว่าเด็กเนี่ยคงจะกลับตัวกลับใจนะครับแล้วก็ห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็เป็นคนดีของสังคมครับ
ครับในส่วนนี้มีการฝึกบำบัดอะไรบ้าง
ในส่วนนี้มีการฝึกบำบัดก็คือมีการเข้าค่ายการออกกำลังกายการ ฝึกจิตสำนึกของเยาวชนครับ คือผมก็อยากฝากว่า พ่อแม่พี่น้อง ของเราต้องเป็นหูเป็นตาด้วยแล้วก็ต้องดูแลลูกหลานให้ห่างไกลจากยาเสพติดครับ
ทางด้านนายสถิตพงษ์ตันทยาพงศ์กำนันตำบลปากน้ำก็กล่าวว่าวันนี้ตนเอง ในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายปกครองท้องถิ่นในตำบลปากน้ำมีความกังวลเป็นอย่างยิ่งที่ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาหลักที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตำบลปากน้ำเพราะตำบลปากน้ำมีพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศพม่าจึงทำให้เยาวชนในเขตตำบลปากน้ำอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของการติดยาเสพติด ซึ่งในวันนี้ตนเองก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่ศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอเมืองระนองได้จัดกิจกรรมดีๆและก็ตนได้เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อเยาวชนได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสู่เส้นทางสายใหม่ก้าวไปสู่สังคมอย่างสมบูรณ์แบบต่อไป
ครับก็ขอสวัสดี ผมนายสถิตพงษ์ตันทยาพงศ์ เป็นกำนันตำบลปากน้ำครับวันนี้ผมก็ได้นำเยาวชนนะครับที่ติดยาเสพติด นะครับมาบำบัด ที่125 1,200ค่ายทหารราบ จังหวัดระนองนะครับ ผมขออนุญาต คุยกับพี่น้องนะครับชาวจังหวัดระนอง พี่น้องชาวตำบลปากน้ำนะครับ ช่วยนะดูแลเยาวชนนะครับเพราะตอนนี้ปัญหายาเสพติด มันจะเคลื่อนเข้ามา ทางแนวตะเข็บชายแดนโดยเฉพาะ พื้นที่ตำบลปากน้ำนะครับ ก็ช่วยขอให้ช่วยกันสอดส่องดูแล ด้วยนะครับผมก็ฝากให้ ทุกท่านนะครับที่ อยู่ในเขตพื้นที่นะครับช่วยกันดูแลเพราะเยาวชนตอนนี้ ก็จะมั่วสุมยาเสพติดเป็นส่วนมาก ครับสำหรับพื้นที่ตำบลปากน้ำนะครับปัญหายาเสพติดขณะนี้ก็ส่วนมากจะเป็นคนต่างด้าวนะครับคนต่างด้าวแล้วก็เยาวชนไทยบ้างเล็กน้อยนะครับผู้ที่ว่า ไม่มีงานทำนะครับ พวกเที่ยวเกรนะครับ ก็คงจะ เป็นชาวต่างชาติเสียมากกว่านะครับ ผมก็พยายามนะครับปราบปรามนะครับ แล้วก็ติดตามผล โดยเฉพาะผู้ที่ถูก บำบัดแล้วเนี่ย ผมจะพยายามติดตามนะครับติดตาม ดูแล ให้ความใกล้ชิดกับพวกเขาเพื่อจะให้เขา เป็นคนดีนะครับ ได้เข้าคืนเข้ามาในสู่สังคมเพื่อ ร่วมกับพี่น้องประชาชน ที่ ถูกต้องตามระเบียบนะครับ
นะครับท่านกำนันก็เป็นห่วงในพื้นที่ตนเองเพราะว่าหลายๆคนก็พูดมาว่าปากน้ำเนี่ยเขาจะทำโอท็อป
ค่ะ โอท็อปในเรื่องเขา
ครับ ทำน้ำเชื่อนช่องออก ก็ต้มเชื่อนกันเด็กๆปากน้ำอยู่ว่างๆไม่ตับไร
เขาเรียกน้ำเชื้อเนาะ
ต้มเชื่อนกัน
โอ้กินหนึ่งเชื้อใช่ไหม
กินตึงเชื่อนนี่
ได้ทำอาการอะไรดิ
อยู่ในตั้งตาลอยเมื่อ
อร่อยเหรอ
น้ำลายโอ้ยนะครับนี่อาการเชื่อนนะครับเพราะว่าหลายๆคนบอกกันมาโดยเฉพาะพี่น้องชาวปากน้ำเป็นห่วงกังวลบุตรหลานนะครับที่ไปลงเลยในเรื่องของยาเสพติดถึงบางครั้งบางคราวมันก็มีปัญหาที่สร้างปัญหากับสังคมนะครับก็พยายามแก้ไขกันทันกับนั่นก็เป็นห่วงเป็นใยก็ฝากทางกำนันปากน้ำมาช่วยขจัดเตี้ยนะครับไอ้เรื่องน้ำเชื่อนน้ำถมทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ ถูกย่างอ่ะ
นะครับทุกอย่างช่วยกันนะครับมาถึงเรื่องของการประชุมซ้อมแผนป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ
จากการขนส่งปิโตรเคมี
อืม
ซึ่งปัจจุบันระนองเรานี่ก็มีการขนส่งปิโตรเคมีไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน
อืม
สารเคมีต่างๆมากมายวันหนึ่งเป็นร้อยคัน
เพิ่มมากขึ้นนะ ค่ะ
นะครับที่เดินทางมาจากชลบุรีมั่งอยุธยามั่งกรุงเทพมั่งคลังน้ำมันต่างๆที่มาทยอยลงน้ำมันที่บ้านเรา
ค่ะ ถึงบ้านเราในเส้นทางคดเคี้ยวไหม
นะครับ บ้านเราเส้นทางคดเคี้ยวมีควนกันนะครับควนเล็กควนน้อยเต็มไปหมดบางที่โครงชายไม่อยู่ช่องโค้งนี่
ค่ะ สายก็คว้า
ว่าชายก็คว้าแต่บรูบางที่ก็วักไปโค้งนี่มาลงกลิ้งที่ตูดอยู่กลางทาง
เออโค้งแคบโค้งกว้างแล้ว
นะครับบางที่เย็นข้าวรถน้ำมันพลิกคว่ำนะครับพี่น้องประชาชนแต่ที่จะกลัว
ค่ะ
นะครับกับเอาปัง
วิ่งก็ไปดูกันเลย
เอาปองมังเอาทั้งมังทุงมังไปรองน้ำมันจากรถนะครับนั่นถ้ามันระเบิดตุ้มขึ้นมา
อันตราย
เรียบร้อยนะครับ
นะคะก็เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะเวลา 13:30 น.ค่ะที่ห้องประชุมอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรีตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระนองค่ะก็ได้มีการจัดประชุมคณะทำงานการฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการคมนาคมขนส่งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมนะคะจังหวัดระนองประจำปี 2556 ซึ่งมีนายชวลิตนิลรัตน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยนายวชิรวัฒน์อินอัตพัฒน์ผู้จัดการคลังน้ำมัน
ครับ
IRPC จังหวัดชุมพรซึ่งก็เป็นตัวแทนของสมาคมอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือศูนย์นเรนทรโรงพยาบาลระนองมูลนิธิระนองสงเคราะห์ทางหลวงชนบทระนองสถานีตำรวจภูธรปากน้ำระนองแล้วก็สื่อมวลชนค่ะ
ครับ อืม
นายวชิรวัฒน์ผู้จัดการคลังน้ำมัน IRPC นะคะของจังหวัดชุมพรก็ได้บอกว่าปกติเนี่ยทางสมาคมอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมัน IESG จะกำหนดฝึกซ้อมแผนการป้องกันและระงับอุบัติเหตุจากการขนส่งผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมหมุนเวียนทุกภาคเป็นประจำทุกปี ปีนี้ก็มาที่จังหวัดระนองในการฝึก
ครับเหลือจังหวัดระนองเป็นพื้นที่ป่าไม้ในการฝึกอบรม
ค่ะ เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยในการขนส่งน้ำมันจากจังหวัดระยองชลบุรีแล้วก็ชุมพรมาระนองเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อส่งไปยังประเทศพม่าแล้วก็ใช้ในจังหวัดระนองเองและดูจากสภาพพื้นที่แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุมากกว่าพื้นที่ปกติ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
สิ่งที่ต้องคำนึงในการขนส่งน้ำมันก็คือความปลอดภัยโดยทั่วไปนะคะการเกิดอุบัติเหตุก็คือรถชนรถตกข้างทางแล้วก็มีน้ำมันรั่วไหล
ใช่ ครับ รถเทลิส
ซึ่ง แท้ลินะคะลื่นสิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเกิดอุบัติเหตุประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยต้องมีความรู้
อืม ครับ ครับ
ต้องระวังไม่ควร
ผู้พี่น้องประชาชนรู้มักพื้นที่ระนองนี่ไม่ต้องว่างกับปรดน้ำมันความปุ๊บทั้งมังทุงมัง
ไม่ได้อันนั้นอันตรายห้ามเข้าไป
เว้งไปเอาน้ำมันที่เขาไก่กัน
เขาบอกว่าไม่ควรเข้าไปเอาน้ำมันออกมาแล้วก็ควรจะแจ้งเหตุรวมไปถึงระวังไม่ให้เกิดเหตุลุกลามไปมากกว่านั้นด้วยนะคะ
ครับ อันตราย ครับ ครับครับ
ครับ ในการที่ทางสมาคมได้เลือกพื้นที่จังหวัดระนองในการฝึกซ้อมแผนนะครับ เนื่องจากทางสมาคมมองเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องของการขนส่งน้ำมัน จากไม่ว่าจะเป็นจากจังหวัดชุมพรหรือว่าเป็นจากทางจังหวัดระยองจังหวัดชลบุรีมายังพื้นที่จังหวัดระนองเพื่อส่งออกประเทศพม่าหรือว่าใช้ในพื้นที่ระนองเองเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราดูจากสภาพพื้นที่เส้นทางสัญจรจราจรเนี่ยเรามองว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุขึ้น ได้มากกว่าพื้นที่ปกติเราจึงเลือกพื้นที่ของจังหวัดระนองในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ครับ ตัวเลขที่ผมได้ดูมาของทุกๆบริษัทนะครับประมาณเกือบ20ล้านลิตรหรือบวกลบ มากน้อยกว่านั้นไม่เท่าไหร่ก็ ถ้าคิดเป็นรถจำนวนคันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับเราก็เลยมองว่าเพราะฉะนั้นยิ่งความถี่มากขึ้นเท่าไหร่โอกาสความเสี่ยงก็จะมากขึ้นเท่านั้นเราก็เลยมองว่ามันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะมีการฝึกซ้อมในเรื่องนี้ในพื้นที่ระนอง นอกจากเรามองเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องอุบัติเหตุที่จะมาสมมติเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเรายังมีการจัดเรื่องของนิทรรศการเรื่องของการให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนขับรถเองเรื่องของผู้ใช้ ทางสัญจรเองเรายังมองไปถึงเรื่องของกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะพบเหตุหรือมองถึงเรื่องของกลุ่มนักเรียนที่จะรับความรู้นะครับเพื่อที่จะเป็นการปลูกฝังเรื่องของนิสัยเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความระแวดระวังในการใช้รถถนนแล้วก็การเผชิญเหตุที่จะเกิดขึ้นได้ครับ สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงคือเรื่องของความปลอดภัย นะครับซึ่งในขณะนี้ในทางไม่ว่าจะเป็นคลังน้ำมันต่างๆเองหรือว่าจะเป็นบริษัทน้ำมันเนี่ยก็ได้พยายามมีโครงการที่จะลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากทางถนนนะครับซึ่งสิ่งแรกตอนนี้ที่เราโฟกัสไปก็คือเรื่องของทางพนักงานขับรถนะครับเราก็ได้มีโครงการต่างๆเกิดขึ้นเรื่องของการตรวจแอลกอฮอล์เรื่องของการตรวจสารเสพติดนะครับเรื่องของการรณรงค์เรื่องของการคัดเลือกพนักงานดีเด่นในการที่จะไม่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าที่ปฏิบัติตนได้เป็นตัวอย่างที่เป็นที่ดีนะครับเราพยายามมีโครงการเหล่านี้เกิดขึ้น
ค่ะส่วนใหญ่เวลาเกิดสมมุตินะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยความรุนแรงมันมากน้อยแค่ไหน
ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยฮะที่เราถ้าเราสังเกตเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการ รถชนเรื่องของรถตกข้างทางประมาณนี้นะครับที่ได้พบเห็นมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเรื่องของน้ำมันรั่วไหลอาจจะยังไม่ถึงขั้นของการรถระเบิดเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางประชาชนหรือว่าผู้ที่ได้ประสบเหตุได้พบเห็นเนี่ยพึง ระมัดระวังนะครับคือเรื่องของการไม่เข้าไป ในพื้นที่เกิดเหตุเรื่องของเป็นไทยมุงหรือว่าการเข้าไปพยายามที่จะ ตักเอาน้ำมันที่รั่วไหลออกมาเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุระเบิดขึ้นเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันรุนแรงมากๆนะครับซึ่งมองว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะ ไปเอาเรื่องของน้ำมันเล็กๆน้อยๆแล้วปรากฏว่าเราต้องได้รับเหตุเลือดบาดเจ็บจากอุบัติเหตุพวกนั้นด้วย
ค่ะแบบ ค่ะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะนอกจากการขนส่งแล้วเนี่ยผู้ประกอบการเองอันนี้ในการขนถ่ายน้ำมันอยากจะให้ฝากไปถึงผู้ประกอบการสักนิดนึงค่ะว่าควรจะทำยังไง
ครับในส่วนของผู้ประกอบการน้ำมันเรื่องของน้ำมันอันดับแรกโดยตรงก็คือเรื่องของสถานีบริการนะครับผมว่าสถานีบริการต่างๆเนี่ยก่อนที่จะประกอบการพวกนี้มาก็จะมีการให้ความรู้แล้วก็มีการทราบเรื่องของหลักความปลอดภัยนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเรื่องของสถานีบริการน้ำมันก็คือเรื่องของการปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยที่ได้ถูกกำหนดขึ้นไว้แล้วผมว่ามันก็จะช่วยเซฟแล้วก็ไม่เกิดเหตุเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเพลิงไหม้หรือเรื่องของอะไรเกิดขึ้นต่อๆไปได้นะครับลำดับต่อไปก็คือเรื่องของคนขับรถนะครับก็อย่างที่ได้เรียนแจ้งไว้ว่าเราพยายามที่จะสร้าง นิสัยสร้าง เรื่องของ นิสัยความปลอดภัยให้กับทางพลรบสร้างรณรงค์ป้องกันตัดเงื่อนไขที่จะทำให้นำไปสู่เรื่องของการเกิดเหตุเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ทางหน่วยงาน คลังน้ำมันหรือว่าบริษัทน้ำมันต่างๆเนี่ยพยายามรณรงค์ใช้อยู่ก็คงเป็นประมาณนี้ครับ
สำหรับการฝึกซ้อมแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยด้านการคมนาคมขนส่งก็ฝึกกันแบบเต็มรูปแบบจากสถานที่จริงนะคะฝึกซ้อมในวันที่ 5 มิถุนายนเวลา
ครับ
9:30 น.จุดที่จะฝึกซ้อมก็ได้แก่ถนน ทางหลวงชนบทนะคะตรงบริเวณบ้านน้ำตกนะคะก็คือด้านหน้าอุทยาน
ด้านหน้าอุทยานแห่งชาติลำน้ำกระบุรี
บ้านหินช้างตำบลปากน้ำ
สายหินช้างครับ
คือจุดเนี่ยเป็นจุดที่มีลักษณะคดเคี้ยวขึ้นเนินลงเนินนะคะซึ่งก็จะมีการสมุดสถานการณ์ว่าเกิดอุบัติเหตุจริงคือเป็นการสมมุติแล้วก็ซ้อมจริงบนพื้นที่จริง
ครับ ครับ ประเทศ ครับ ครับที่ผ่านมา4-5 ครั้งเลยตรงนั้นจะไม่ลงครับส่วนมากไปลงแต่บางย่อยบางช่องรากระบุรีนู้นเลย
บางย่อยอ๋อค่ะ
นะครับกลิ้งขี้ถูอยู่ทางนั้นเลยแหละพี่น้องประชาชนนี่แถวนั้นกับบางทีเมื่อเขารู้พอรถน้ำมันลกความโครม
ไปเลยใช่ไหมไม่ได้วิ่งนี่ใช่ไหมวิ่งเข้าไปห้า
วิ่งเข้าไปทันทีไม่ได้วิ่งนี่วิ่งเข้าว่าช่วยตั้งมังทุงมัง
ไปเอาน้ำมัน
โชว์น้ำมันมาเต็มหมดกับบางคนไม่กลัวอันตรายเลยอันนั้นเคยสูบยากไปต้องโยนตุ้มมาที่ระเบิด
ระเบิด ชิดเดียวเอง
อันตรายครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องระมัดระวังและก็ในเรื่องของการขนส่งน้ำมันนะครับที่ตอนนี้บ้านเรานี่ก็มีรถขนส่งน้ำมันผ่านบ้านเราเป็นรอยๆเที่ยวรอยๆคันที่จะมาส่งลงที่ท่าเรือนะครับท่าเรือเพื่อออกไปยังประเทศพม่าซึ่งเป็นน้ำมันที่เวลาเขาส่งออกกับน้ำมันราคาถูกแต่บ้านเราใช้น้ำมันแพงเกือบตายนะครับพี่น้องชาวใต้เราใช้น้ำมันแพง
ค่ะ ค่ะ แพงแพง
มันเป็นเรื่องที่แปลกแต่เวลาเขาส่งออก
แปลก แปลกแต่จริง
แต่เวลาเขาส่งออกทำไมน้ำมันถูกนะครับเพราะฉะนั้นเวลารถน้ำมันความตีพี่น้องแต่ที่จะกลัว
นั่นแหละ นั่นแหละ
ไม่วิ่งไปโจ้น้ำมันเลยนะครับได้น้ำมันฟรีนะครับถ้ารถปลาความก็หมายความว่าตุ้งตั้งปลาเปลือเต็มมันเลย
ได้น้ำมันฟรีแล้วแบบนั้นแหละ ไม่ได้นะก็อย่าทำ แต่หมดนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง
แล้วก็ต้องช่วยกันแจ้งเหตุด้วย
นะครับต้องช่วยกันแจ้งเหตุแล้วก็ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยอย่าให้ลูกหลานเข้าไปยุ่งเวลารถความ
ค่ะ ค่ะ
รถแก๊สรถน้ำมันนี่ไม่ได้อันตรายนะครับก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนและก็ช่วยกันดูแลโดยเฉพาะผู้ที่ขับรถ
ค่ะ
น้ำมันนะครับหยิบพลังหวงจอดนอนได้
จอดนอนก่อน
นะครับแล้วก็ถนนระนองบ้านเราอย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับถึงแม้ว่าจะระดับด็อกเตอร์ออกแบบมาก็ตามแต่กับโอกาสที่จะพลิกโอกาสที่จะคว่ำไม่ง่าย
ใช่
นะครับเพราะบางทีโกงไม่รับโกงตีละก้าพรึ้งไงลั่งพรึ้งเลย
ซึ่งบางทีเหลือนแต่ลิ้นลายใช่ไหม
เหลือนแต่ลีดเหล่าระมัดระวังกันด้วยจริงยกช่วงฝนตกๆด้วยนะครับ
ค่ะ
มาถึงเรื่องของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองก็เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา3 จังหวัด
3 จังหวัด
ก็ประกอบด้วยระนองและก็ชุมพรสุราษฎร์ธานี
ชุมพร สุราษฎร์ธานี
นะครับเข้าใจชื่องานว่ากีฬาประสานงานประสานใจ จากอ่าวไทยสู่อันดามัน
อ่าวไทย ค่ะก็จัดกันวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะในช่วงเช้าเวลา
ครับ
9:30 น.ที่ห้องอาหารเคียงเลค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองก็รวมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเขตการศึกษาของบุคลากรทางด้านการศึกษานะคะก็มีจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็ระนองซึ่งระนองเราเป็นเจ้าภาพโดยมีนายสุรพล
เคียงเล ครับ
สุวัฒธิกุลประธานคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาสำนักงานเขตการศึกษาประถมศึกษาระนองค่ะก็เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันมีการแข่งขันกีฬาลายย่าง
ครับ ได้ประเภท
วอลเลย์บอลชายหาด
ชักกะเยอ
โยนลูกบาสเกตบอลลงตะกร้า
โยนลูกบาสเกตบอลลงกลาง
นะ นะคะแล้วก็ตะกร้อวง
กรอวง
ชักกะเยอ
ชักกะเยอเปตอง
เปตอง กระโดดเชือกมู่
หาง มู่โดดเชือก
ไม่ใช่ไม่ใช่มู่โดดเชือกกระโดดเชือกมู่นะ
ฮะไม่ใช่เอาหรือว่ามู่โดดเชือก แถวนี้มู่ยังไรตัว
แถวนี้
แถวนี้แหละ
<laughs> แล้วก็เตะลูกบอลเข้าประตูแต่ที่คำมวยทะเล
อ๋อ แน่นอนเตะลูกบอลต้องเตะเข้าตู้แล้วไม่เตะเข้าตู้เตะไปไหนลูกบอล
เอา ก็นั่นแหละเขาย้ำไงว่าต้องเตะเข้าตู้
โอ้เขายำเอาเตะลูกบอลในเข้าประตูแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรแบบนั้นเลย
นะคะ นั่นแหละพันนั้นแหละแล้วก็มวยทะเลนะคะสนุกสนานกันค่ะ
มวยทะเลที่สนุกสนานคือมวยทะเล
อันนี้เราโหดูในภาพแล้วคำ
นะครับไม่รู้ มันเป็นเรื่องที่แปลกว่ามวยทะเลนี่เขาต้องเอาคนที่หลังๆเยอะๆหลังเด็กขึ้นมาต่อยไม่น้อยเลยนะครับต้องเอาคนหลังเยอะๆพุงพลุยๆถ้าคิดเลยมีน้ำมีเนื้อเวลาปีนขึ้นไปก็ขึ้นไปต่อยมวยขึ้นปีนขึ้นคานทีก็ปีนขึ้นยาก
ล้างเหล็กขึ้นไม่ได้ กว่าจะปีนก็ต้องลุ้นกันก้อนแล้ว
ลุนเงื้อแต่เงื้อถูแล้วกองเชียนพอขึ้นไปหนังแล้วหนังจะยุ่ไม่ยุ่เหล่าอยู่เก๋อยู่เก๋คลุเคลคลุเคลพอขึ้นไปถึงสัตว์จ้องพัด <laughs> ง่ายตองงั่งปึ้งลงมานะครับ
นะ ว่าฉันได้ช กลงสัก ค่ะสำหรับการจัดการกีฬาในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือความสามัคคีความสัมพันธ์และพัฒนาเครือข่ายงานวิชาการระหว่างผู้บริหารและก็บุคลากรทางการศึกษาระหว่างเขตพื้นที่การศึกษารวมทั้งเป็นการ
ครับ
ส่งเสริมการพัฒนาด้านสุขภาพพลานามัยของบุคลากรแล้วก็มีผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะในครั้งนี้เนี่ยกว่า100
ครับ
คนแข่งกันทางภาคเช้าแล้วก็ภาคบ่ายค่ะ
มีการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองพังงาเอามาแค่พังงา
พังงาไม่มาก
ชุมพรนะครับและก็สุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ ค่ะ
นะครับสามเขตการศึกษาซึ่งเขาจัดกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานเต็มที่นะครับซึ่งใน1ปีเขาก็จะมาร่วมกันครั้งหนึ่งปีนี้นะน้องเราเป็นเจ้าภาพนะครับ
ค่ะ จัดกันครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าภาพครั้งที่5 นะครั้งนี้
ต่อไปจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวเขาจะมาคุยตกลงกันอีกทีนึงว่าจะให้ทางจังหวัดไหนเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ตอนนี้เขาใช้ชื่อว่ากีฬาประสานงานประสานใจ
ประสานใจ
จากอ่าวไทยสู่อันดามัน
เพราะว่าจัดกีฬานี้หนึ่งได้มารู้จักกัน
ครับได้มารู้จักกันได้
สองได้มีการสร้างเครือข่าย
แลกเปลี่ยน สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนดูในเรื่องของการทำงาน
ค่ะ
นะครับว่าชาติปนูต้นปนันปันเปลือกันมั่ง
ซึ่งเพื่อมีเลยก็ได้อาศัยซึ่งกันและกันละแหละ
ได้อาศัยซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ตรงไหนที่เราติดขัดเราก็มาประสานกัน
ค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องสิ่งดีๆที่นำมาบอกเล่ากันกับช่วงเวลาของรายการ
เหล่าข้าวชาวบ้าน
เล่าข่าวชาวบ้านซึ่งวันนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ทุกวันอาทิตย์กับเราออกมานอกสถานที่นะครับแล้วแต่บรรยากาศจะเอื้ออำนวยไม่เอื้ออำนวยจะอกหักหรือไม่อกหักก็ตามแต่แล้วนะครับแต่ว่าที่แน่นอนเราสองคนก็ยังอยู่กันตรงนี้นะครับนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆในรอบอาทิตย์มาสรุปไปทานผู้ชมได้รับชมกันนะครับซึ่งวันนี้เรามาที่ร้านห้วยซัมเปียนริมเขื่อนหาดส้มแป้นนะครับด้านล่างจะเป็นเขื่อนหาดส้มแป้นซึ่งปัจจุบันนี้ก็น้ำน้อยลงแต่ว่าพอหน้าคน
ค่ะ อยู่ที่นี่ ค่ะ ค่ะ โอ เต็มน้ำเต็มถึงกลางเช้ามีหมอกลงกันสวย
น้ำคึกๆนะครับ ข้างเช้าก็มีหมอกกันนะครับถ้าบรรยากาศตอนนี้น้องพีรณัฐบอกว่าถ้ายิงฝนตกมาตอนเย็นแล้ว
ค่ะ
นะครับพอเช้ามาแล้วตา
หมอกเต็มเลยใช่ไหม
ทะเลหมอกเต็มเคลื่อนเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทะเลใจไม่ต้องมาทูทะเลหมอกแถวนี้ได้ไหม
แน่นอนว่า
งามนะครับก็ขอบพระคุณร้านฮวยซัมเปียน
ค่ะ
นะครับอาจารย์จินตนาอาจารย์คริสตุลยสุขและก็ครอบครัว
ค่ะ
นะครับที่เขาทำธุรกิจครอบครัวร้านฮวยซัมเปียนนี่มาแล้วก็เอื้อเฟื้อสถานที่ทีมงานก็เรามาใต้ทำรายการ สรุปข่าวประจำสัปดาห์กับรายการเล่าข่าวชาวบ้าน
อืมเขามีห้องพักด้วยใช่ไหม
ก็มีห้องพักนะครับตอนนี้มีอยู่4ห้อง
ค่ะ
เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้แล้วผมจองไว้ห้องนึงแล้ว
ห้องไหน
นะครับนู้ไม่รู้ว่าจองได้เลยผมมาบอกไหม
อ๋อ
เดี๋ยวคุณไปเที่ยวขอประตูแล้วนะครับห้องนึงก็ประมาณ400กว่าบาท
<laughs> อุตส่าห์แอบทำ ค่ะ
นะครับรู้สึกว่า400กว่าบาท590 อ๋อ
อ๋อ 590
590แล้วลดราคาเขาแล้ว 10% เลย นะครับใครที่ผ่านมาระนองหรือว่าพี่น้องชาวระนองเพื่อนๆพี่น้องมายักมาชมทะเลหมอกเช้าๆก็
ค่ะ อืม
แวะกันมาได้ที่ร้านฮวยซัมเปียนแห่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านซึ่งเป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์นะครับผมสรายุทธชุติวงศ์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมกับน้องวันนาสุวัฒนาเมธากุลคนอกหัก
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็วันนี้คงจะต้องจากลากันไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวต่อเช้าเรามาพบกันใหม่กับรายการ
ไปล้างออกก่อน
เล่าข่าวชาวบ้านตามปกตินะครับก็อนุญาตไปเที่ยวเดินทำละลาแถวนี้ก่อน
อืมไปออรอใช่ไหม
นะครับ นี่ช้างกลองไปแล้วทิ้งเราอยู่สองคนแล้วนะครับช้างกลองก็ไปแล้วคนจับเวลาก็ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับจากลากันไปก่อนกับพบกันใหม่กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านสวัสดีครับ
อืม ค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.